ธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือสิ่งที่ช่วยให้รอดในชีวิตก็รอด ปัจจัยแห่งชีวิตก็ถูกต้องและสมบูรณ์ สำนึกในหน้าที่แล้วก็เลื่อนหน้าที่สูงขึ้นไปรักษาหน้าที่คงอยู่ซื่อตรงต่อหน้าที่บูชาหน้าที่ไม่ขบฏต่อหน้าที่ไม่คดโกงในหน้าที่ถ้าจะสรุปกันอีกทีก็ว่า ยึดถือหลักทศพิธราชธรรมซึ่งกำลังระบือลือชา สั่งสอนชี้แจง กันอยู่ทั่วๆไปในเวลานี้ให้ได้รับผลแห่งทศพิธราชธรรมนั้น ให้มีการให้ทาน ที่สร้างความรักความผูกพันกตัญญูสวามิภักดิ์ ให้มีศีลที่สร้างความไว้วางใจเคารพ ฝากกายถวายชีวิตได้ ให้มีบริจาคคือสร้างความไม่เห็นแก่ตัว มีความอยากที่จะเสียสละความเห็นแก่ตัวกำจัดความเห็นแก่ตัวกันทุกคน อาชวะ มีความซื่อตรงประสานสังคมให้ดิ่งตรงสู่จดหมายบูชากันได้ไว้ใจกันได้ สวามิภักดิ์ในสิ่งที่ควรสวามิภักดิ์ได้ มัทวะไม่กระด้างไม่มีการกระด้างในทิศทางใด แม้ที่สุดแต่ในทางการเมืองก็ดำเนินวิถีทางการเมืองโดยไม่มีความกระด้าง ทำให้เกิดความเคารพรักโดยรอบด้าน ตะโปหรือตะปะมีความ เกรงขามแก่กันและกันได้โดยไม่ต้องใช้อาชญา นำให้เกิดความสามัคคีอโกธะ ไม่พลุนพลันในทุกทิศทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางการเมือง ต้องไม่มีความพลุนพลันโกรธแค้นทำไปด้วยความพลุนพลันไม่ก่อการทะเลาะวิวาทขัดแย้งใดๆอวิหิงสาไม่มีการกระทบกระทั่งรอบด้าน ทั้งภายนอกและภายใน ขันติ ไม่มีความสูญพลัน อดกลั้น ได้จนเกิดความสมควรที่จะได้รับผลแห่งการกระทำ นำมาซึ่งความเคารพรักใคร่ไว้วางใจกัน ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายอวิรุธ อวิโรธนะอวิรุธ ไม่มีอะไรที่การเป็นการผิดพลาด ไร้สติปัญญา ทำให้รักษา ความเข้าใจในระหว่างกันและกันไว้ได้โดยทุกๆประการโดยวิธีอย่างนี้แหละ ที่จะทำให้เกิด ใหม่ขึ้นมาในการกระทำและผลของการกระทำ